กราบสวัสดีเพื่อนๆพี่ๆที่น่ารักทุกๆท่านครับผมโอ๋บ้านสวนพระเครื่อง เพื่อนๆพี่ๆที่เข้ามาชมคลิปวิดีโออยู่ในขณะนี้นะครับผมถ้าไม่เป็นการรบกวนจนเกินไปก็อยากจะให้เพื่อนๆพี่ๆช่วยผมกดไลค์ กดติดตาม กดกระดิ่งนะครับผมเพื่อแจ้งเตือนวิดีโอใหม่ๆหรือว่ากดแชร์เพื่อเป็นการเผยแพร่เกียรติคุณบุรพาจารย์ร่วมกันครับ เหรียญที่เพื่อนๆพี่ๆเห็นอยู่ในขณะนี้นะครับผมก็คือเหรียญของหลวงปู่ขาวอนาลโยรุ่นที่9นะครับผมหรือที่รู้จักกันโดยทั่วไปว่าเป็นรุ่นถังน้ำนะครับจะมีอยู่ด้วยกัน2พิมพ์นะครับผมก็คือพิมพ์ที่เป็นพิมพ์ทรงไข่เต็มองค์นะครับผมแบบที่เพื่อนๆพี่ๆเห็นอยู่ในขณะนี้นะครับผมแล้วก็อีกแบบหนึ่งจะเป็นแบบครึ่งองค์นะครับผมเหรียญนั้นจะเป็นเหรียญในลักษณะเป็นวงกลมนะครับผม นี่ฮะ ด้านหน้าก็จะมีรูปหลวงปู่ขาวอนาลโยนะครับผมไม่ปรากฏอักษรที่เป็นชื่อหรือว่ารายละเอียดใดๆนะครับผมจะมา ลงไว้ที่ด้านหลังนะครับผมเนี่ยจะเป็นยัน ลักษณะยัน5เป็นแบบพุทธซ้อนนะครับผมนะโมพุทธายะ หลวงปู่ขาว นะฮะแล้วก็รายละเอียดต่างๆก็จะ ลงไว้นะครับผมสร้างในปีพ.ศ. 2517 นะครับผมก็ถือได้ว่าเป็นเหรียญรุ่นหนึ่งของหลวงปู่ขาวนะครับผมซึ่งได้รับความนิยมนะครับแล้วก็มีของเก๊ ออกมาในหลายๆฝีมือนะครับผม เหรียญนี้ผมเคยได้ รีวิวไปแล้วนะครับผมสำหรับเหรียญรุ่น9ครับแต่ว่าก็นำมา ให้เพื่อนๆพี่ๆได้ รับชมนะครับผมแล้วก็ เพื่อที่จะเป็นการเผยแพร่กิตติคุณบุรพาจารย์นะครับผม เดี๋ยวรายละเอียดภาพในส่วนขยายนะครับผมเพื่อนๆพี่ๆรับชมไปพร้อมๆกับผมเลยครับ ในเหรียญรุ่นนี้นะครับผม ช่างได้ทำการแกะพิมพ์ค่อนข้างที่จะให้รายละเอียดในส่วนต่างๆได้ดีนะครับผมรอยเหี่ยวย่นต่างๆนะครับผมไม่ว่าจะเป็นใบหน้าของหลวงปู่นะครับผมหรือว่ารอยเหี่ยวย่น ที่อยู่บนร่างกายของหลวงปู่นะครับผมช่วงแขนมือนะครับผมหรือว่าริ้วจีวรต่างๆนะครับ ยิ่งเป็นเหรียญรุ่นที่ ทรงกลมนะครับผมที่เป็นหน้าตรงครึ่งองค์นะครับผมรายละเอียดก็ยิ่งดีขึ้นไปนะครับผม นะฮะก็เป็นเหรียญที่ได้รับความนิยมนะครับผมโค้ดเป็นโค้ดตัว S นะครับผมเป็นลักษณะคล้ายๆกับ ตัว U 2ตัวนะครับผมมาแตะกันแบบนี้นะฮะ บางครั้งก็ คว่ำลงไปนะครับผมบางครั้งก็หงายขึ้นในลักษณะแบบนี้นะครับผมนะฮะโค้ดตัวโค้ดเดี๋ยวผมขออนุญาตขยายเพื่อนๆพี่ๆชมครับเห็นไหมฮะจะเป็นลักษณะคล้ายๆกับ รูปลิ่มนะครับผมก็คือจะมีเส้นแหลมตรงกลางนะครับผมแล้วก็เปิดออกในลักษณะเป็นตัว V นะครับ เนี่ยโค้ดต้องเป็นประมาณแบบนี้นะครับผม ส่วนในรายละเอียดด้านหลังก็จะเป็นยัน5นะครับผม เป็นลักษณะของยัน นะโมพุทธายะแบบซ้อนนะครับผมผู้ที่ประดิษฐ์ลายยันถังน้ำนะครับผมก็คือพระอาจารย์ต๋องนะครับผมที่อยู่วัดถ้ำน้ำทิพย์ฮะซึ่งเป็น ศิษย์เอกองค์หนึ่งนะครับผมของหลวงปู่ขาวนะครับผมก็แยกไปอยู่ ที่วัดถ้ำน้ำทิพย์นะครับเนี่ยทุกวันนี้ท่านก็ยังคงจานยันตัวนี้อยู่นะครับผม รายละเอียดตัวอักษรด้านบนก็เขียนหลวงปู่ขาวอนาลโยนะครับผมตรงนี้เป็นรูปกลองนะครับผมซึ่งเป็นสัญลักษณ์ของวัดถ้ำกลองเพลนะครับนี่ฮะ พื้นเหรียญจะต้องเรียบตึงนะครับผมแล้วก็กระจายเส้นออกเป็นลักษณะเป็นรัศมีนะครับผมขอบเหรียญจะต้องมีรอยคล้ายๆกับรอยตะไบนะครับผมเป็นรอยกลึงที่อยู่ใน พื้นพิมพ์ของบล็อกเหรียญเลยนะครับผมพอ ปั๊มใส่แผ่นโลหะแล้วก็ปรากฏออกมาอยู่ที่รูปเหรียญนะครับผมเห็นไหมฮะ เส้นจะต้องคมชัดนะครับผม ตัวอักษรจะต้องตั้งนูนเด่นนะครับผมแบบนี้นะครับผมนี่ฮะนี่รูเจาะหูเหรียญนะครับผมเพื่อนๆพี่ๆจดจำคอคอดหูเหรียญนะครับผมช่วงนี้ฮะไว้ให้ดีนะครับผมถ้าเห็นแบบเป็นชะลูดชะลูดขึ้นนะครับผมโดยมากแล้วจะเป็น เหรียญเก๊นะครับ เหรียญเก๊ในท้องสนามเนี่ยทั้งแบบที่เป็นพิมพ์เต็มองค์แล้วก็พิมพ์ครึ่งองค์นะครับผมมีอยู่หลายฝีมือนะครับผมแล้วก็โค้ดก็ ถ้ามาเปรียบเทียบกับเหรียญที่เป็น มีโค้ดตัว S จริงๆนะครับผมจะเห็นได้ว่ามีความแตกต่างกันนะครับผมส่วนที่เป็นของเก๊ไม่มีโค้ดตอกเลยก็มีนะครับผมส่วนที่เป็นเหรียญแท้ที่ไม่มีโค้ดตอกก็มีเหมือนกันนะครับผม นี่ฮะตัวอักษรตั้งนูนเด่นนะครับผมแล้วก็ที่สังเกตอีกตัวหนึ่งนะครับผมที่บอกไปแล้วนะครับผมก็คือ ขอบข้างเหรียญนะครับผมจะต้องปรากฏเส้นเสี้ยนแบบคมๆแบบนี้นะฮะ เห็นไหมครับ เนี่ยเส้นเสี้ยนแบบคมๆนะครับผม มาดูตัวตัดข้างเหรียญบ้างครับนี่ฮะตัวตัด ขอบเหรียญข้างเหรียญ เนี่ยจะเห็นได้ว่าเป็น แท่งนะครับผม ค่อนข้างที่จะ ชัดเจนนะครับผม อาจจะมีรอยฉีกของเหรียญบ้างนะครับผมที่ปรากฏเป็นเม็ดทรายในส่วนของไปทางด้านหลังแบบนี้นะครับ ดูรายละเอียดของหน้าหลวงปู่นะครับผมรอยเหี่ยวย่นต่างๆเนี่ยช่างผู้แกะพิมพ์นี่ ค่อนข้างที่จะมีฝีมือ อยู่พอสมควรนะครับผมออกมาในประติมากรรมนูนต่ำแบบขนาดเล็กแบบนี้นะครับผมถ้าย้อนกลับไป 40-50 ปีที่แล้วเนี่ยถือได้ว่าต้องเป็นฝีมือเชิงช่างแบบชั้นครูจริงๆนะครับผม เนี่ยรูเจาะหูเหรียญเจาะจากด้านหลังเจาะจากด้านหน้านะครับผมขออภัยนะฮะแล้วก็ไปด้านหลังก็จะพลิกปลิ้นแบบนี้นะครับผมเนี่ยรอยคล้ายๆกับรอยตะไบนะฮะต้องปรากฏนะครับผม นี่ฮะ เส้นต่างๆคมชัด ขอบเหรียญนะครับผมแล้วก็ ที่สำคัญก็คือ โค้ดตอกรูปตัว S นะครับผมจะต้องเป็นตัวหนังสือเป็นรูปลิ่มนะครับผมแทงลงไปนะครับผม ขยายให้ดูแล้วจะเพื่อนๆพี่ๆจะเห็นว่าจะมีขีดตรงกลางใช่ไหมฮะเพราะว่าเป็นลักษณะเป็น แหลมๆเป็นลิ่มนะครับผมแทงลงไปนะครับผม เนี่ยจะปรากฏเป็น มุมสามเหลี่ยมนะครับ เนี่ยครับเห็นไหมฮะ จะปรากฏเป็นมุมสามเหลี่ยมนะครับผม เนี่ยในบริเวณหัวตัว S นะครับเห็นไหมครับ เป็นแฉกเป็นสามเหลี่ยมเป็นรูปลิ่มแทงลงไปนะครับ ถือได้ว่าเป็นเหรียญอีกรุ่นหนึ่งของหลวงปู่ขาวนะครับผมซึ่งได้รับความนิยมนะครับจนกระทั่งมี ของปลอมของเลียนแบบนะครับผมออกมาในจำนวนหลายฝีมือด้วยกันนะครับผมนี่ก็ต้องระมัดระวังนะครับ สำหรับในเทปนี้นะครับผมก็ต้องขออนุญาตเพื่อนๆพี่ๆนะครับยุติไว้แต่เพียงเท่านี้ครับ ขอบคุณมากๆครับ